ต้นทางอุบลราชธานีมาสถานีกรุงเทพ มีตั๋วให้ทางรถที่เทียบแล้วเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านเข้ารอชนะที่สามครับ
เป็นรถ นั่งปรับอากาศนะครับด่วนพิเศษไดวูขบวนเจ็ดสองนะครับต้นทางจากอุบลราชธานีนะครับตอนนี้กำลังจะเข้า ชานชาลาที่สามสถานีรถไฟอยุธยานะครับ วันนี้มีนักท่องเที่ยวนะครับวันแรงงานแห่งชาติหยุดต่อเนื่องนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ชานชาลาที่หนึ่งมีรถธรรมดานะครับ สองสามสามนะครับ กรุงเทพสุรินทร์นะครับ
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยาตรวจสอบที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนรถประเภทชลาที่หนึ่งรถ ธรรมดาเที่ยวขึ้นสายตะวันออกเฉียงขบวนสุรินทร์ขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาและสถานี ชุมทางบ้านภาชีเป็นสถานีต่อไปครับที่สถานีอยุธยาครับ
เนี่ยก็ตีกันบาทพันละบาท
สองสามสามทางสถานีได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถแล้วนะครับ
เดินข้ามชลาที่สามนะครับอย่างไรด้วยครับรถประเทศชลาที่สามรถด่วนชลาที่ร่องขบวนเจ็ดสิบสองออกจากต้นทางอุบลราชธานีปลายสถานีกรุงเทพ ขบวนรถที่ชลาที่สามนะครับเปลี่ยนเดินตัดหน้าขบวนรถอย่างกระชั้นชิดนะครับหลังรถชลาจากรถประเทศด้วยครับ
อันนี้เป็นด่วนดีเซลรางธรรมดานะครับไม่ได้ปรับอากาศนะครับ ขบวนเจ็ดสองนะครับต้นทางจากอุบลราชธานีกรุงเทพนะครับ
ที่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยาตรวจสอบที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน ประเทศขณะที่ สามรถด่วนอิสระที่ร่องขบวนเจ็ดสองรถไฟต้นทางอุบลราชธานีมาสถานีกรุงเทพขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาและสถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับที่สถานีอยุธยาครับ